เอาแนะ
อ้ายครับ
จมหลายเจ๊
แนะนำมาแนะนำมา
สวัสดีครับ
จมเจ๊จม
อ้ายบ่แม่นอ้ายฮักเด้อ้ายอีหลี
เจ๊จม
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเดียวกันนะครับ
เออ
ตระกูลมาจากกุลรักษาเค้นบุละของแท้เลยบรรยากาศ
อ๋อ
กับพี่น้องข่อยตัว
อืม
อืม
มึงเป็นพี่น้องกูอยู่บ่
หน้าหน้าหน้าคือผู้ใหญ่บ้าน
อ้ายเรามาอยู่เราทำธุรกิจ เออ
อืม
ใช่ปะแม่นบ่
เออหน้าคล้าย ๆกันเนาะ
เออ
อืม
เออแนวไผก็มันเป็นแนวนั้นเนาะบักเขียบนี่ต้นบักเขียบนี่คือม่วงเลยเนาะเราเห็นงานธุรกิจอยู่นี้
อืม
บ่ได้เอามา
เดี๋ยวนี้เราเปิดร้านซ่อม
อยู่ศูนย์อยู่น้ำรถ
แต่รถก็อยู่ศูนย์ตื่นบ่
แต่เดี๋ยวนี้ธุรกิจใหญ่เราเฮ็ดหยังเรียกว่า
เฮ็ดรถซ่อมรถขายน้ำส้ม
เรา
แต่รถก็อยู่
สาย
ขายน้ำส้มสายชู
ศูนย์พุ่นเนาะ
โรงงานน้ำส้มสายชู
โอ
เออชื่อชื่อ้ชื่อโอ้ขายของดีโอ้
โอ
ลูกชาว้นา มื้ออื่นต้องส่งอีกสามสี่ล้านอยู่มื้ออื่น
โห
โอ้สามสี่ล้าน
แม่น
ทำเองเปล่าคะ?
ร้านนี่คือร้านค้าเห็นบ่
แม่นครับผมเฮ็ดโรงงานน้ำส้มสายชู
บ่แม่นยอดขายได้ล้านค่านะ
ร้านค้า
ร้านค้าร้านค้า
ว้าว
เอาแล้วร้านนี้ร้านนี้อ่ะ
มื้ออื่นต้อง มื้ออื่นต้องส่งสามสี่ล้าน
อืม
ร้านค้า
แม่นร้านค้า
เออ
ร้านละ
ได้อยู่ได้อยู่นี่
สามสิบถังสี่สิบถัง
อืม
เฮ็ดโรงงานน้ำส้มสายชูครับ
เสี่ยวฟัง
ยี่ห้อลูกชาวนาเบิ่งในเพจได้
โอ
งัวทอง้ลูกชาวนา
ยี่ห้อ
ป๊าด
ยี่ห้อสุดยอดเลยว่ะ
อ่า
ปะโถสิได้
ธาราการบริษัทธาราการฟู้ด
สิได้ส่งออกประเทศลาวตัวนี้
แม่นบริษัทธาราการฟู้ด
วันหนึ่งผลิตได้
อืม
ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ
แล้วแต่สีสั่ง
ผมจะสั่งไป
ส่งทั่วกรุงเทพอะส่ง
ไม่ผมจะเอาไปส่งประเทศลาว
ได้
เออน่ะเป็นได
ผมรู้จัก
ก็ลองเบิ่ง
ครับผม
อืม
เฮ็ดน้ำส้มสายชู
ครับ
มีมาออกหัวออ
มีม
อุ้ย
ยอเบิด
อกมีหยังเรียบร้อยหมดมีบริษัทแม่น
โรงงานอยู่เฮียนเล่นบ่
ได้ครับได้ครับ
มีมอกมีหยังเรียบร้อยหมด
คุยกันหูยักกันแล้วเด้บัดนี้
เออ
โอ้เรื่องแล้วได้
เออบัดนี้เอา
อา
ธุรกิจแล้วบัด
อา
อันนี้เสียพจน์
ครับ
อืม
พระเอกเก่าไหมไทยใจตะวัน
ครับ
อืมของไทยฉายมาปุ๊บเสียพจน์
อา ถ้ามี
เออ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะโอ
ถ้ามี
้
ถ้ามี
ลูกปลอพอบ่รวย
ธุรกิจถ้ามีธุรกิจต่างประเทศ ผมผลิตให้ได้
ครับ
ตอนนี้โรงงานเรามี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  อกมีหยังเรียบร้อย
อันนั้น
มี
อ่า
ก็
บริษัทมีหยังเรียบร้อยหมด
กลับมากลับมาพี่โอ้
ปั๊บ
เสียบีลงบัดนี้
แบรนด์ แบรนด์ลูกชาวนากับงัวทอง
เสียบีลง
อืม
เข้าไปเบิ่งในเพจได้ขายใน
บัดนี้เลย มอดโพสต์บัดนี้
TikTok
แม่น
ขายเอา เอางี้เอา
อ้อมอะขายใน
เอาทั้งแพลตฟอร์มทุกทุกแพลตฟอร์มเลย
บ่ มอดลง
อืม
ไม่ต้องไปไป
แม่น
มีใบอนุญาตทุกอย่าง
อืม
แม่น
เรียบร้อย
ถูกต้องตาม
มีไว้ในทุกอย่าง
ตัวสะอาด
กฎหมายต่างประเทศ
ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมาย
แบรนด์
รับรอง
ครับ
หมดครับ
ชื่อแบรนด์คือดีแท้ว่ะ
อา
ลูกชาวนาเนี่ย
ลูกชาวนา
แม่นเราเป็นลูกชาวนาอยู่แล้ว
สุดยอดเลย
เราก็เป็นลูกชาวนาอยู่แล้ว
อ๋อ
เราใช้แบรนด์ลูกชาวนากับงัวทอง
อืม โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ของผมมีงัวทองกับลูกชาวนา
สุดยอดเลย
คือเป็นแบรนด์แบรนด์ของเรา
อืม
มันเลยผิด
อยู่แล้วแล้วก็จดทะเบียน
จั่งใด
ผู้สาวเลือก
ของเราอยู่แล้ว
อ๋อจั่งใดจั่งได้มาเฮ็ด
จั่งใดยังคิดว่าสิมาเฮ็ด เออ
อ่าให้ป๋า
อิหยังเกาะ
จั่งใดยังคิดว่า
ถาม
กันว่าเสียบีนี่บ่มีขัดของเด้อ
มาเฮ็ด นั่นน่ะแต่ก่อนเราซ่อมรถอยู่ดีดีเนาะ
แม่น
บ่ถาม
มือดำมือหยังจะไปเฮ็
เรา
ตอนเรียกบ่ถามเฮา
ดมันบ่เข้ากันเลยเดะเฮ็ดจั่งใด
ลงยามใดทั่วลงยามนั้น
เราไปรู้จักกับ เราไปรู้จักกับพี่คนหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดน้ำส้มมาก่อน
อืม
แต่ก็เพิ่นก็มีแบรนด์ของเพิ่นอยู่แล้ว แต่บัดนี้เรามารู้จัก พอเพิ่นรวยแล้ว เพิ่นก็เลยบอกว่า
ถ้าเราเราบ่ได้สนใจ
ให้เลา
เพิ่นสิไปอยู่ต่างจังหวัด น้องเอาบ่
อ๋อ
อืม
ถ้าน้องบ่เอาเพิ่นก็สิให้คนอื่น
โอ้
น้องเอา
เออโอกาส
น้องก็ไปเซ้งเพิ่นมา
สิปล่อย
เป็น
หักแพง
คายข้าวหมาก
โอกาส
หักแพง
ให้ให้คายข้าวหมากให้
แม่นแม่นเพิ่นก็ไปเซ้งมา
อันนี้ละ อันนี้คือหักแพงหักแพงหักแพงกันอืม
แม่นครับเพิ่นเราก็ไปเซ้งเพิ่นมา บัดนี้แบรนด์ของเพิ่นก็แบรนด์ของเพิ่น แต่เราบ่มี
อืม
บ่มีเอกสารของเพิ่น
อืม
เราก็เลยบอกว่าเราสิมาจดของเราเอง
นี่ก็บ่มาคือกัน
เราก็เลยไปสร้างโรงงานแล้วก็ไปเฮ็ด
อือ ๆ
ขออนุญาตอิหยังทุกอย่าง ได้สูตรจากเพิ่นเอาเอาง่ายๆคือสูตรจากเพิ่น
เออ ขายสูตรมา
อืม
แต่ว่าเรื่องบริหารจัดการเราไปเฮ็ดเอง
แล้วก็ แม่น
เซ้งสูตรเซ้งสูตร
เราเรา
อืม
คือคือสูตรการผลิตการผสมเนี่ยได้มาจากเพิ่นได้มาจากเพิ่นแล้วเราก็เอาสูตรนั้นน่ะ
เราได้มาจากเขา
ไปขออนุญาตจด จดทะเบียนเป็นของเจ้าของ
อ๋อ
จดเป็นของเจ้าของ
เออ เออ
ก็ได้ อย.
เขาย่างแล้วไป
ได้หยังมาเรียบร้อยครับได้มี อย. เรียบร้อย
เขาย่างแล้วไป
โอเค มีเรียบมี อย. เรียบร้อย
อืม
พร้อมขายทั่วประเทศ
เอาไปให้เขา
เขาย่างแล้วไป เขาย่างแล้วไปบอกมาอีก
ซุมื้อนี้ร้านดัง
เอามาอีก
ๆ ที่ที่สั่งเราเนี่ยคือร้านดัง
บ่พอติ
ๆเดะ
เอามาก่อนแห้งๆ
จั่งนายใช้นายใช้นายใช้น่ะนายใช้นายใช้ประชาชื่นน่ะ หมูหมูแดงข้าวหมูแดงอะเขาก็สร้างมาสี่สิบปีก็เจ้าของเก่าก็ส่งมาสามสิบปีสี่สิบปี
อา
อ๋อ ไปต่อได้เลย
อืม
แม่นเราก็ต่อคือซุมื้อเราต่อจากเขาแล้วก็เราก็มาหาเพิ่ม
อ๋อเขาเขาขายเส้นทางนำเว้าง่ายอ๋อ
แม่นเขาขายเส้นทางให้หมด
อืม
คือเจ้าเก่าเขาขายเส้นทางให้หมดแล้วเราก็มาต่อเรามาหาต่อเอา
ไปแล้ว
ครับ
ต่อยอด ต่อยอด
แม่น
อ๋อสรุปแล้วว่าธุรกิจไปได้ดี
ศรีมรกต แม่น
แม่นบ่ครับ
อืม
ศรีมรกตเนี่ย เข้าไปเบิ่งในเพจของศรีมรกตข้าวหมูแดงอะคือพวกเนี่ยเขาสิไปส่งยามยามที่เขาขายของบ่ได้เลยเพราะว่าลูกค้าเขาก็หลาย
โอ้ก็แปลกใจเดะ
คล้ายๆกับเราไปไต่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามแหน่เอาจั่งซี้รสชาติมันต่างกันบ่น้ำส้มนี่
ต่างครับ
มันสิชิมจั่งใดเราสิชิม
ลองลองลองไปซิม
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวเปรี้ยวมาก เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหยังเปรี้ยวจี๊ด
แม่น
เปรี้ยวเสียด
แม่นมีมี
บ่ต้องเว้าถึงแบรนด์อื่นบ่ต้องเว้าถึง
มีปีดเจียวมีปีดลองไปซิมกับพวกอสลพวกหยังกับของ
เปรี้ยวปิดกับส้ม
เออ
เราลองไปซิมเบิ่งว่าของเราเนี่ย
เดี๋ยวสิพา
โอ
รสชาติมันสินุ่
เดี๋ยว
้
ม
สิพาไอ้หมอดไปซิมอยู่มื้อเช้า
เออ ลองไปซิมเบิ่งมันสินุ่ม มันสินุ่ม ให้ซื้อของที่พวกเป็นยี่ห้อพวกอสลพวกอิหยังที่แบรนด์ตลาดอะ
เฮ้ยบ่บ่บ่เอางี้ไม่ต้องไปพาดพิงเขาดีกว่า
บ่
เอา
เออ
แม่น
บอกว่าเอาแบรนด์ตลาดดีกว่า เออ
เออ แบรนด์
อ่าแบรนด์
ดีกว่า
ตลาดอะ
อ่าพูด
มันสิมันมัน
ไม่ต้องออกชื่อเขา
ไม่ต้องออกชื่อเออ
มันสินุ่มของเราเนี่ย มันสินุ่มกว่า
ไม่ต้องออกชื่อ
แช่แล้วการแช่น้ำส้มเนี่ย ถ้าแช่แล้วมันผักพริกนี่มันซีดมันมันก็จะเป็นน้ำปฏิว่าเดะเขาว่านะว่าการการ
บ่บ่บ่ซีดบ่ซีดครับ แม่นแม่นถ้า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 ส่วนผสมบ่ได้เนี่ยคือคือน้ำพริกน่ะ
ส่วนผสมน้ำส้มเอามาจากหยัง
น้ำบักพริกเนี่ยมันสิสดอยู่ตลอด
บ่กรรมวิธีเดี๋ยวเราจะไปเว้าอีก EP หนึ่งมัน
บักพริก บักพริกอะ บักพริกอะคือคือบักพริกในส่วนผสมเนี่ย มันต้องมันต้องสดชื่นอยู่ตลอดคันบักพริกซีดเนี่ยก็คือส่วนผสมบ่ได้
อืม เอา เอา โอ๊ยผู้ใดเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่
อืม
เราก็วิทยาศาสตร์เราวิเคราะห์
เอาอีหลีคือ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 
เราวิเคราะห์จาก
บ่ของเราแม่นบ่
แม่นของเรา
อ้าว
คือเราส่วนผสมบ่ได้เนี่ยคือคือ
เออ บ่เว้าเด้อ
ถ้าผสมนี่บ่แม่นของเราเลย
คันเราใส่ใส่ใส่
อ้าว มันน้ำส้มแหม
ใส่ใส่สารส้มอะใส่หัวเชื้อมันน้อยไปน่ะ บักพริกมันสิบ่สด
อืม
ถ้าใส่ใส่แบบ
เสียงเข้าไปเอา
ใส่สารส้มหลาย คือสัดส่วนน่ะ มันต้องได้ มัน
ต้องมี
อืม
ต้องได้
ความพอดี
มีน้ำตาลมีเกลือบ่หรือ
มันต้องมีความพอดี มีครับ
โอ้ยมีน้ำตาล
มีมีน้ำตาลมีเกลือ
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนเพื่อนที่ไป
เสี่ยเจ้าอย่าเจ้า
แม่นครับ
จำหน่าย
อย่าไปจ่อหลายมันนั่น
มี มี
ก็ได้
อย่า
น้ำตาล
เดะล่ะ
ไปจ่อหลายมันนั่นเผลอ
มีเกลือมี
เจ้าเดี๋ยวจะส่งประเทศลาวทั้งหมด
ๆเออ
เราเป็นเจ้าเดียวของประเทศไทยที่ส่ง
ครับ เอ่อมีน้ำตาลมีเกลือมีฮอด
สารส้มประเทศลาวทั้งหมด
เจ้าสิเป็นดีลเลอร์แม่นบ่สิเป็นตัวแทนจำหน่ายแม่นบ่
กลิ่น เอามีฮอดกลิ่น
อ๋อเราเป็นคนจำหน่ายอันนี้บริษัทผลิต
เจ้าผลิตผมไม่เฮ็ดหรอกผมเฮ็ดเท่านี้พอแล้ว
มีฮอดกลิ่น
เจ้าผลิตอย่างเดียว
ผมว่าผมว่าเจ้าอื่นเขาบ่ใส่กลิ่นของผมมีฮอดกลิ่น
อ๋อ
ผมรู้จักรัฐมนตรีลาว
กินกินน้ำส้มมันสิมีกลิ่นเข้าไปบ่
อ้าว อ้าว กลิ่นมะลิ กลิ่นอิหยังให้
เอาติ
ให้มันมีรสชาติ
อ้าว เหรอ
เอามันมีอยู่บ่
หอมให้
มีอยู่บ่ บ่เคย
แม่นมีครับมี
เอา
นี่ครับ
อ๋
ผัดว่าแม่นอยู่บ่
มีมีน้ำตาลมี มี
อ
มีดีน้ำตาล มี มีเกลือ
อ๋อ
มี
เอาเนี่ยเป็น
นี่แหละ
มีกลิ่นมี
วิทยาทานนี่บ่แม่นเอาพี่
เขาเรียกว่า
บ่ฮู้
น้อง
อา
อีหลี
บ่บ่แม่นว่าเป็น
มี
การปรุงแต่งการปรุงแต่ง
ไม่ใช่ว่าเป็นการบุลลีกันเด้บ่
แม่นมีกลิ่น มีเราสิใส่น้อยใส่หลาย
เราต้องหมักไหม
บ่รู้เด้ว่ามันต้อง
มี
เราต้องหมักไหม
มีเติมกลิ่น
อืม
ไม่ต้องหมัก
ไม่รู้แล้ว
เขาผสมน้ำใช้ได้เลย
ผสมเลยผสมเลย
ใช้ได้เลย
เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์
ใช่
เออนัก
เออ
ครับทุก
วิทยาศาสตร์
ใช้ระบบวิทยาศาสตร์
วันนี้ไม่ต้องส่วนส ทุกวันนี้ไม่ต้องหมัก
คือขี่เกียร์กับมาดกับหยังไงคือคือจูด
แม่น
เออ
บังไฟอะไรแต่เขาจะของ
คนเลยคนเลย
แม่น
ไผผู้ใดใส่ขี่เกียร์หลายใส่มาดหลายใส่หยังหลายใส่
ซุมื้อเนี่ยเอาผมบอกง่ายง่ายหัวเชื้อมาจากอเมริกา
ทานอะไรเออ
อื
ใช่
ม สั่งทางใดคะ ทางเรือ
ทางยูทูบ
บ่ เอ่อ บริษัทนี่ล่ะ เราจากสั่งบริษัทที่เขาขายเคมี
อืม
อ๋
เคมีเป็นประกอบ
ก็คือบริษัทบริษัท
อ
แม่นบริษัทเคมี
นำเข้า
บริษัทนำเข้า
ตัวแทนจำหน่ายอีกทีนะ
แม่น บริษัท
แม่นแม่นแม่น
ตัวแทนจำหน่าย
ก็ก็เป็นซัปพลายเออร์ของเราอีกตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าถ้าพูดถึง
แม่น บ่มีดอกที่สิมาหมักซุมื้อนี้
ใช่ไหม
มาหมักน้ำตาล มาหมัก
เออ
มาหมัก
ก็คือปลาแดกเนี่ยก็ที่ไว้มันต้องหมักเป็นเดือนสองเดือนเป็นทากินมันลูกค้าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บ่มีดอก แม่นบ่มีดอก แม่นบ่มีดอกบ่มีครับเขาใช้หัวเชื้อเออ
ปลาแดกก็หลายรสชาติหลายอันหลายอย่างแล้วแต่คนอีกคือเอาล่ะ
แม่น
เฮ้ยสูตรปากแดงบ่ได้
แม่น
พวกต้ม
ปากแดง
คือเก่าล่ะ
ขายพวก
ใส่ปากแดงวะ
แม่น
แซ่บปากแดง
บ่ต้องหมัก
โอเค
ซื้อเลย
ตามนั้น
เบิดไปนี่เวลาน่ะนี่
ตามนั้น
บ่ได้ซอยอีกอันหนึงนะ
ครับ
อันครอบครัวเด้เป็นไดครอบครัวมีจักคนจักมีลูกมีเต้าไป
ถามเบิ่งติน่ะครอบครัว
อ๋อเราก็มีลูกสองคน
เออลูกน้อง
สบายดี
เมียเราก็ก็มีผู้เดียว
เมียผู้เดียว
เดี๋ยวนี้
เมียสามลูกสี่
อา เออ ถามเลย ถามอำนาจเบิ่งถามอำนาจ
เออ
ถาม
ลงช่องจริงเดียวต้องเว้าความจริงเดียวอย่าไป
โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำ
เว้าเด้อเมียเห็น
บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาเรื่องพวกนี้บ่มีปัญหา
นี้ซะก่อนเนาะค่ะ สูตรน้ำส้มสายชูเนาะค่ะ
เอารถออกมาจากบ้านเขาก็บ่มีปัญหา
น้ำส้มสายชูยังก่อนซื้อยังก่อน
ตา
ลูกชาวนา
ลูกชาวนา
ลูกชาวนากับวัว
เออแค่
น้ำส้ม
ทอง
แค่ชื่อก็สะดุดแล้ว
สายชู ลูก
แบรนด์วัวทอง
มีวัวท้องอีก
ชาวนา
ลูกชาวนา
เจ้าของบริษัทคือ
ธนาการฟู้ด
ธาราการฟู้ด
ซื้อร้าน
ตลาดการฟู้ด นี่เจ้าของ
นี่แหละครับเจ้าของบริษัท
ธาราการฟู้ด
โรงงานบริษัทมาเอง
คือ
ครับ
นะคะ
อ้าว
อา ครับ
โอ๊ย น้ำฝนดีใจหลายได้มีโอกาสได้มา
ปายศพันธ์อ่อนลี
คนบ้านเขาครับ
ครับ
แล้ววันนี้จดทะเบียนการค้าเป็นชื่อผู้ใดบ่นี่
เจอกัน นะคะ ถือเป็นบุญวาสนาได้มาเจอ
ธนาการฟู้ดยังวะ
ธาราการฟู้ดเป็นชื่อลูกสาวเด้
เจ้าของกิจการแหมหมายถึง ซื้ออันนั้นซื้อบริษัท
ซื้อ
นะคะ
ดิ
ลูกสาว
เอาส่ำนี้คลิปนี้ไว้ส่ำ
อ๋อน้องอ้อม
เออน้องออม
นี้ซะก่อนนะคะสวัสดีค่
อ้อมชื่อว่าหยังวะ
อันนี้โสด
นงนภัส
ะ
อันนี้
นงนภัส